อ
เออพี่ถือไว้ถือไว้
เนี่ยสรรหากินแล้วล่ะ เออ
เอามากาเซ่
เออ อีเอะอีเอะ
โอมากาเซ่เวอร์
ไม่น่าจะอร่อยอะเจม
เอามานี่
อันนั้นก็อร่อยก็ไม่ซื้อมา
ให้เรา
โอ้โหปอย
หายากมาก
เราชินกับการ
ตาลายอะดิ
แบบเป็นซีฟู้ดมากกว่า
ตาลายใช่ไหมไปดูตรงจีนแล้วหาไม่เจอใช่ไหม
หาไม่เจอไม่มี พี่กินที่อุทัยเหรอใช่ปะ
โอ้โห ปอยฟินมากเลยนะ
ใช่ปะแบงอะไร
มันมีทุกเซเว่นนะ
พี่แบงค์โอมากาเซ่หนูทำให้พี่แบงค์กินแล้วเนี่ย
ไม่เหนียวเหนียว ให้พี่กินเหรอ
โอ้ใช่เดี๋ยวพี่ก็รู้ว่ามันจะรู้สึกยังไง
กินแล้วเนี่ย ได้แต่รสชาติสาหร่ายอ่ะอยู่ดี ดูดิ
เหมือนไม่ได้กินเหมือนกินแค่สาหร่าย
พี่ เชื่อหนูพอมันอุ้ยพอมันกินเยอะอะ
อยากแบบขอกาวยาแนวมาเลยอะแผ่นสาหร่ายมาอย่างเงี้ย นึกว่ามันจะเป็น
ยัดเลยค่ะยัดทางตรงค่ะไม่ต้องอ้อม
กินเป็นเมี่ยงเลย นึกว่านี่ อะไรนะถุงทองเหรอ
เออ
ไอ้นั่นน่ะไอ้เนี่ยล่ะ
กินดิ
นี่มันเร็วๆกิน
พอแล้วมั้งมันเค็มแล้วอุ้ยแบงค์
อ่ะ
หนึ่งสอง
อ๋อกบขอบ เฮ้ยไม่ต้องกัดสิ ยัดไปเลย
นี่ไง นี่ไง มันก็กินต่อ
ไม่เค็มเลย
เอามาห่อต่อได้เห็นไหม
ไม่ชอบแบบนี้อะไร
นี่ไง มา
เอออะ
เนี่ยมากินได้สองคำ
สาหร่ายไม่เค็มเลย
คือแบงค์อิ่ม
แล้วเดี๋ยวเขาก็ไม่มีห่อนะ
แบงค์อิ่ม
ไอ้เขาก็ไม่มีห่อ
เว้ย
ผมปอยจะจุ่มลงไปนะมันกินมากเลยไม่กินเลย
พี่ขอกินมาก
เฮ้ยน้องไม่ได้กินเลยอะแบงค์น้องไม่
แค่นี้พี่กัดไปแล้วไงเรากินแผ่นใหม่แล้วกัน
ไม่มีแล้ว
เหมือนจะดูดี
ใครซื้อมา
หนูบอกพี่แพทพี่แพทอยากกินมากเลยพี่แพทอยากกินเวอร์เป็นไงล่ะ
เออ
นี่น่าจะเพชรกลับแล้ว
มันไม่ปวดหัว
จะเพชรกลับแล้วอ่ะโอ้โห
พรุ่งนี้เช้าทำบุญเนี่ยตระกูลอะไรกราบอ่ะ
ไม่ได้ไปอีกแล้ว
ทั้งหมดเหรอ
ทำบุญ
ปู่ย่าลืมหน้าตาหมดแล้ว
ปู่ย่า
อุ้ยสลาม
ลุงป้าป้า
แบงค์
ไม่ได้ไป
พ่อ
มันขนาดนั้นเชียวไม่เรื่องค่ะ ไอ้มือหยิบ
เป็นยังไงล่ะพวีระเส